สวัสดีจ้า เมื่อนี้มาเก็บฟางจ้าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เก็บฟางให้เพิ่นอัดให้จ้า เพิ่นอัดให้อยู่บ้านนี่ก็บ่แพงดอก ก้อนละสิบสองบาท แต่ว่าก้อนใหญ่ใหญ่เทิงใหญ่เทิงยาวพี่น้องจะเป็นหนักย่อบ่ได้ดอกผู้หญิงซ้ำหนึ่ง เก็บไว้ อันนี้ห้าสิบก้อน มื้อนี้เอาหาแค่ห้าสิบก้อนซะก่อนมื้อหน้าจังจะมาเก็บใหม่ เก็บไว้ให้ควายให้งัวเวลาหน้าฝนเนาะจ้ะเนาะ เวลาหน้าฝนมันจะอึดหญ้า จ้ะ ไปเฮ็ดเฮ็ดฟางมื้อนั้นได้จ้ะประโยชน์ของฟางนี่มีหลายอย่าง หนึ่งไว้ให้ควายให้งัว กินหน้าฝนมันลำบากสองเอาไปเฮ็ดเฮ็ดฟางเฮ็ดเฮ็ดนางรมได้เบิดจ้ะประโยชน์ ผลประโยชน์ของมันมีหลายอย่าง จ้ะเต็มรถแต่เด้จ้ะเต็มรถแล้วก็จะได้เอา ไปเก็บ ถ้าเฮาบ่ฟ้าวเก็บไว้ช่วงนี้เดี๋ยวฝนมามันก็เฟืองมันก็บ่งามนะจ้ะ นี่ช่วงนี้ขาวจนฟูนงามบ่มีหญ้าเด้จ้ะหญ้าก็บ่มี ล่ะชีวิต บ้านเฮาเนาะจ้ะ คุมื้อนี้เป็นราคาเบิดทุกอย่าง เอาไปขายยามนั้นก็สามก้อนร้อยพุ่นเด้พี่น้อง สามก้อนร้อย รถไถก็ คันแคบๆ ไปจ้าไปบาทนี้กลับมาเก็บเด้บาทนี้จ้า เอาไปเก็บ อัดไหลก็บ่ได้จ้ะเพราะว่าทางบ่ดีปานใดแล่นนำไร่นา ย่านรถปีนรถหยังอะนะจ้ะ ค่อยไป อ้าว ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อจ้ะ ไปก็เอาไปเก็บเลี้ยงไว้ กำลังเข้ามาหอดเถียงแล้วบาดนี้ มันจะมาเข้ามาถึงเถียงนาแล้วเอามาเก็บไว้ในเถียงนา ถอยหลังเข้ามาจ้ะถอยหลังเข้ามาโอ้โอ้โอ้ เบิ่งเด้ ถอยเบิ่งแน่ พอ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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอพอ
เ
เบอร์หนึ่ง มาหอดอุ้ย มือหนาแล้วจังสิได้เมียนนี่ กึ่งลงมา โอ้ โยนลงโยนลง ห้าสิบก้อนขึ้นหลายค่ะ เจ้านี่เพิ่นอัดฟางเจ้านี่เพิ่นอัดแน่น อัดแน่นก้อนใหญ่ก้อนยาวเจ้านี่ เจ้าอื่นก้อนน้อยแต่ว่าเจ้านี่ติดงานหลาย ติดงานหลายเดือน กุมภาก็บ่แล้วอัดเฟืองเพราะว่าผู้ใดก็รอแต่คนผู้เดียว ซ้ำหนึ่งยกบ่ได้เด้พี่น้องบางทีเพิ่นยกพุ่น เพิ่นย่อบ่ได้เพิ่นยกอันนั้นลงโลด เห็นบ่พี่น้องขนเลยซ้ำหนึ่งเมื่อย ขนกับลูกสาว